พระพุทธรูปแกะสลักจากหิน นี่ มีทั้งพระประจำวันเกิด พระประจำวัน วันอาทิตย์ ประจำวันจันทร์ ประจำวันพุธกลางวัน ประจำวันพุธกลางคืน ประจำวันพฤหัสบดี ประจำวันเสาร์ ประจำวันศุกร์ ณ วัดถ้ำผาแตน จังหวัดสกลนครนะคุณโยมนี่ มาก็ได้เห็นสวยงดงามมากเลยคุณโยมนี่ นี่คุณโยม นี่ไม้แกะสลัก นี่อีก นี่นะคุณโยม อาตมาก็ต้องขออนุญาตนะ ขออนุญาตวัดถ้ำผาแตนในการบันทึกวิดีโอก่อนนะ นี่ ก็ขออนุญาตในการพูดเลยแล้วกัน นี่คุณโยม นี่ อาตมาก็ได้มาที่จังหวัดสกลนคร สวยงามมากเลยคุณโยมนี่ นี่ นี่ นี่คุณโยม